เคยสงสัยไหมครับว่าถังบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่เนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการทำงานของถังบำบัดน้ำเสียให้นะครับ ถังบำบัดน้ำเสียของเราเนี่ยเป็นถังที่เราดีไซน์ออกมาเองนะครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่ถังแรกเลยนะครับ น้ำเสียที่เข้ามาจากระบบเนี่ยจะไหลเข้ามาสู่ถังใบแรกนะครับ ซึ่งถังใบแรกเนี่ยจะมีปั๊มนะครับ จะมีปั๊มสูบนะครับหรือเรียกว่าปั๊มนะครับที่อยู่ในบ่อ EQ ตัวเนี้ยนะครับจะมีบ่อ EQ อยู่นะครับ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอให้ดูตรงนี้นะครับว่าจะมีปั๊มทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะครับ ปั๊ม 2 ตัวเนี้ยจะควบคุมด้วยลูกลอยนั่นเองนะครับ จะควบคุมด้วยลูกลอย ซึ่งปั๊มสูบน้ำเสียตัวนี้จะสูบน้ำนะครับไหลผ่านนะครับกลับไปยังกล่องแบ่ง flow นะครับ คือกล่องตัวนี้จะทำหน้าที่ในการแบ่ง flow นะครับ โดยอัตราการแบ่ง flow ของระบบบำบัดน้ำเสียของเราที่เราออกแบบเนี่ยเราจะแบ่ง flow 50-50 ประมาณนี้ครับ คือว่าน้ำเสียที่มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปล่อยน้ำเสียเข้าระบบ 100%เลยเนี่ยมันอาจจะทำให้การบำบัดเนี่ยประสิทธิภาพไม่ได้ 100%นะครับ เราสามารถแบ่งน้ำเสียออกไปบำบัดทีละขั้นตอนได้นะครับ โดยน้ำเสีย 50%เนี่ยจะถูกไหลลงบ่อเดิม อีก 50%เนี่ยจะไหลผ่านนะครับผ่านท่อไปยังถังใบที่ 2 ใบนี้จะมีเครื่องเติมอากาศนะครับ จะมีเครื่องเติมอากาศที่เป็นรุ่น ejector นะครับ น้ำก็จะวนวนวนนะครับ ถ้าเห็นจากวิดีโอเนี่ยจะเป็นลูกศรที่วนนะครับ อันนี้น้ำนะครับจะกวนจุลินทรีย์นะครับ เพื่อที่ให้ระบบเนี่ยมิกเซอร์กันให้เยอะๆที่สุดนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นผลดีในการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสีย แล้วก็น้ำเสียที่เข้ามาในระบบเนี่ยมันจะทำให้น้ำเสียใสด้วยนะครับ ซึ่งปั๊ม 2 ตัวเนี่ยจะทำงานสลับกันนะครับ หรือว่าบางช่วงเนี่ยถ้าหากเราจะเปิดให้มันทำงานพร้อมกันได้นะครับ พอบำบัดน้ำเสียอยู่เครื่องเติมอากาศแล้วนะครับ พอมาในบ่อเติมอากาศเสร็จแล้วเนี่ยน้ำใสนะครับที่ผ่านการเติมอากาศแล้วเนี่ยจะไหลยังไปยังบ่อถัดไปนะครับ เป็นบ่อตกตะกอนนั่นเอง ซึ่งถังใบนี้นะครับจะเป็นบ่อตกตะกอนของเราจะมีอยู่ 2 บ่อด้วยกันนะครับ บ่อ2บ่อเนี้จะทำหน้าที่ตกตะกอนของจุลินทรีย์นะครับ หรือว่าตะกอนที่หลุดออกมาเนี่ยมันจะจมอยู่ด้านล่าง นะครับ พอจมอยู่ด้านล่างเนี่ยปั๊มที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะทำหน้าที่สูบตะกอน return กลับไปทั้งหมดนะครับ ถ้าเห็นจากวิดีโอนะครับจะเป็นการวิ่งย้อนกลับของตะกอนนะครับ คือเขาเรียกว่า return ตะกอนนั่นเองนะครับ ตะกอนที่หลุดออกมาเราไม่ได้ปล่อยออกจากระบบนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นมลพิษนะครับ แล้วก็ return กลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง แล้วก็ส่วนน้ำใสนะครับ น้ำใสที่อยู่ในบ่อตกตะกอนเนี่ยก็จะไหลต่อนะครับ ไหลต่อมายังบ่อคลอรีนนะครับ ทั้ง 2 บ่อเลยนะครับ ไอ้ระบบที่เราออกแบบที่เนี่ยมันจะเป็นบ่อตกตะกอนเราจะมี 2 ตัวเลยนะครับ พอไหลออกมาเนี่ยเราจะมาเติมที่บ่อคลอรีนนะครับ ซึ่งไอตัวบ่อคลอรีนตัวนี้จะทำหน้าที่นะครับกำจัดเชื้ออีโคไลหรือกำจัดแบคทีเรียต่างๆ ที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ปริมาณการเติมคลอรีนเราก็จะขึ้นอยู่กับว่าปริมาณเชื้อจุลินทรีย์หรืออีโคไลเนี่ยมีเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับมันมีแค่ 4 ขั้นตอนแค่นั้นเองหนึ่งนะครับเป็นบ่อกากๆนะครับบ่อเริ่มต้นที่ปั๊มสูบเข้ามาบ่อแรกนะครับบ่อ 2 ก็จะเป็นบ่อ EQ นะครับขั้นที่2นะครับที่มีปั๊ม 2 ตัวนั่นเอง บ่อที่ 3 ก็จะเป็นบ่อเติมอากาศนะครับ บ่อที่ 4 ก็คือบ่อตกตะกอนที่ผมบอกนะครับบ่อตกตะกอนบ่อที่4นะครับส่วนตัวที่เสริมเข้ามาเป็นขั้นตอนที่ 5 แล้วกันนะครับตัวที่เสริมเข้ามาก็คือบ่อคลอรีนนั่นเองตัวนี้ที่ใช้สัมผัสคลอรีน อันนี้คือ 5 ขั้นตอนนะครับ5 step ที่เราออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียของที่นี่ครับผมเพื่อที่จะให้คุณภาพน้ำเสียมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับถ้าหากว่าใครมีปัญหานะครับเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียหรือว่ามีกลิ่นเหม็นหรือว่าค่าน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเรามีบริการนะครับออกแบบหรือว่าตรวจสอบระบบเดิมนะครับหรือว่าปรับปรุงแก้ไขให้ระบบเดิมเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้คุณภาพน้ำเสียที่ออกมาเนี่ยผ่านเกณฑ์มาตรฐานไม่ถูกร้องเรียนนะครับแล้วแถมยังไม่เสี่ยงต่อการถูกปิดโรงงานด้วยครับติดต่อมาได้ผ่าน LINE แอดหรือว่าเรามีทีมวิศวกรช่วย support แล้วก็มีทีมช่างช่วยดูแลให้ครับผม